สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ วันนี้มาดูซิพลังงานของใครจะเข้ามาในคลิปของแม่หมอนะคะ แม่หมอได้ไพ่สำรับใหม่มาพอดี มาเช็คพลังงานของคุณจากไพ่สำรับนี้กันเลยนะคะ ไพ่สำรับนี้ลองหาซื้อได้นะคะ จากเดี๋ยวนะ ช่องเนี่ยเพจนี้นะคะ Destiny นะคะ ถ้าใครชอบนะ สวยงาม แล้วมาดูพลังงานของคุณนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ ขอดูพลังงานของคุณ3ใบนะคะ เด็กถือดาบ เด็กถือดาบ ราชาถือถ้วย แล้วก็ราชินีถือถ้วย ขออีกสักหนึ่งละกันนะ เพื่อขยาย เพื่อที่จะขยาย พลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้ คุณกำลังสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของ twin flame อยู่หรือเปล่า กำลังสงสัยเกี่ยวกับเรื่องคนที่เป็น เขาเรียกว่าคู่แท้ทางด้านจิตวิญญาณน่ะ ว่ามีจริงไหม บางคนอาจจะกำลังสื่อสารเกี่ยวกับคำว่า twin flame หรือคู่แท้ทางด้านจิตวิญญาณอยู่ โดยที่ตัวเองไม่ได้ตั้งใจเลยที่จะเข้ามาในคำพูดคำนี้ หรือเขาเรียกว่าจะมาต้องมาหานิยามของคำนี้ แต่ก็ยังไม่ get อ่ะแม่หมอว่าคุณยังไม่ get คุณยังไม่ get คุณมีความรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นอ่ะ จะมีก็ได้ไม่มีก็ได้ แต่บังเอิญเข้าไปอยู่ในคำนี้เข้าแล้ว เข้าไปอยู่ในคำว่าคู่แท้ทางด้านจิตวิญญาณ หรือคำว่า twin flame เข้าแล้ว เลยสงสัยแต่ก็ไม่ได้แบบจะต้องตามหาอะไรนะ แค่คุณสงสัย พลังงานของคุณแค่คุณสงสัย ตอนนี้ก็ไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่เห็นเจออะไรเลยใช่หรือเปล่าก็ยังไม่รู้ใช่หรือเปล่าก็ยังไม่รู้แต่คุณก็ปล่อยวางนะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันก็ยังนิ่งๆอ่ะแต่ทำไมสนใจเรื่องนี้จังเลยทำไมศัพท์คำนี้มันถึงเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วมาดูว่าไพ่อยากจะที่จะบอกอะไรกับคุณ หรือคุณอยากจะส่งพลังงานใดมาที่ไพ่ของแม่หมอนะคะ เด็กถือถ้วย เนี่ยมีความสงสัย มีความอยากรู้ มีความอยากรู้ The Devil 3ดาบ แล้วก็8ไม้เท้า The Devil 3ดาบ 8ไม้เท้า The Lover ชัดเจนไหมแม่บอกว่าชัดเจนนะ คุณกำลังหาคำตอบเกี่ยวกับ คู่แท้ทางด้านจิตวิญญาณอะ ถ้าจะบอกคนรักนะ ถ้าจะพูดถึงคนรัก แม่หมอว่าไม่ว่าคุณอายุเท่าไหร่อะความรู้สึกที่จะมีรักให้กับใครสักคนหนึ่งอะมันไม่หายอะ ไม่ว่าคุณจะอายุ70 80 60 50 40คุณรู้สึกว่า คุณไม่ต้องการความรักแล้วก็ตามนะ แต่มันยังติดอยู่ในใจลึกๆ เอาจริงๆ มันคือ ธรรมชาติ มันคือธรรมชาติของมนุษย์The Lover นะ มันคือธรรมชาติของมนุษย์ ทั้งๆที่คุณก็รู้สึกว่า คนพวกนี้ เดี๋ยวแม่หมอขอปิด The Lover เป็น Justice คน ความรักเนี่ยพูดง่ายๆเลย ความรักเนี่ยมันก็อย่างนั้นแหละ ความรักทำให้เกิดทุกข์ ถ้าบางคนเกี่ยวข้องกับศาสนา บางศาสนาก็ แอนตี้ความรัก ความรักทำให้เกิดทุกข์ทำให้เกิดบ่วงแห่งทุกข์ มันก็ถูกนะ แต่มันไม่ถูกทั้งหมดนะแม่หมอว่า ถ้าเราไม่มีความรักความเมตตากรุณา เรารังเกียจความรักไปหมดเลย อย่างเงี้ยมันเหมือนการวิ่งหนี แล้วการวิ่งหนีนะ มันจะเป็นตัวกิเลสเลยที่แบบเหมือนเราวิ่งเป็นวงกลมอะ แล้วมีคนที่เขาพยายาม ม้วนเชือกอะที่จะดึงเราเข้ามา เราจะเหนื่อย คุณจะเหนื่อย ถ้าคุณกำลังตามหาคำว่าคู่แท้ทางด้านจิตวิญญาณอยู่ หรือคู่ twin flame หรือความรู้สึกปรารถนาในใจความรัก หรือความรู้สึกดีกับใครสักคนหนึ่งอยู่เนี่ยนะ ให้คุณรู้ไว้เลยว่ามันเป็นเรื่องปกติ อย่าไปหนีมัน ให้รู้มัน ให้คุณมีคู่แท้ทางด้านจิตวิญญาณหรือไม่มีก็ตาม ไม่ต้องไปสงสัย คู่แท้ทางด้านจิตวิญญาณก็คือคุณ ตาม ความเชื่อของแม่หมอเนี่ยแหละ ตามความเชื่อของแม่หมอคู่แท้ทางด้านจิตวิญญาณก็คือเป็นดวงวิญญาณดวงจิตดวงวิญญาณที่เหมือน เป็นดวงเดียวกันน่ะแล้วถูกจับแยกถูกแบ่งแยก ให้ มาทำภารกิจหรือลงมาเล่นสนุกในมิติต่างๆแต่ส่วนใหญ่จะตามหากันจนเจอ พอได้เวียนว่ายตายเกิดในมิติต่างๆแล้ว เจอกันทุกครั้งแล้วก็รู้สึกว่าจิตเข้มแข็งขึ้นทั้งสองคนทั้งสองดวงวิญญาณพอจิตเข้มแข็งขึ้นทั้งสองดวงวิญญาณก็ไม่จำเป็นว่าภพชาตินี้เราจะมา อยู่ด้วยกันเราต้องมาเจอกันไม่จำเป็นหรือการได้เจอกันก็ไม่จำเป็นจะต้องมาคู่ครองกัน อาจจะเป็นในรูปแบบอื่นๆแต่มีความรู้สึกดี มีความรู้สึกดีมีความรู้สึกว่า เหมือนได้เจอตัวเองอะ นั่นแหละเขาเรียกว่าคู่แท้ทางด้านจิตวิญญาณที่ค่อนข้างลึกซึ้งไม่ว่าเขาจะเจอคุณในภพชาตินี้หรือเขาจะอยู่ในมิติ ที่คอย support คุณอยู่บางคนเขาก็ไม่ได้มีพันธสัญญาที่จะลงมาพร้อมกันนะแต่แค่ support ถ้าคุณรู้จัก รู้สึกถึงได้ว่ามีมิติต่างๆอ่ะที่คอย support ที่คอยเกื้อหนุน คุณอยู่อ่ะเขาก็อาจจะอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวฉันคอยดูเธออยู่ข้างหลัง คอยดูเธออยู่ข้างบนหรืออะไรก็ว่าไปคอยระวังหลังให้เธออะไรก็ว่าไป นี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งคุณถึงรู้สึกได้บางคนไม่ได้เจอใครหรอกนะแต่รู้สึกถึงความรักรู้สึกถึง มันมากกว่า คู่รักธรรมดามันไม่ใช่แค่คู่รักกันเราจะต้องมาอยู่ด้วยกัน เคลียร์คอเคลียร์กันอะไรอย่างเงี้ยปรารถนาในตัวซึ่งกันและกันมันมากกว่านั้นเยอะคู่แท้ทางด้านจิตวิญญาณมากกว่านั้นเยอะมากกว่า บ่วงของกิเลสในใจคือ แม่หมอไม่รู้จะพรรณนายังไง อยากจะให้คุณเข้าใจ เกี่ยวกับคู่แท้ทางด้านจิตวิญญาณเพราะจะยอมให้แต่ละฝ่าย ไปต่อ จะยอมได้ทั้งหมดอะ เหมือน ถ้าที่แม่หมอนึกถึงก็พระพุทธเจ้าแล้วก็ ภรรยา ของท่านนะ ท่านก็แบบ คู่กันมาหลายภพหลายชาติแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะขวางทางกันและกันสนับสนุนกันและกันเสมอใช่ว่าเขาจะมีความสุข happy ending นะ ในแต่ละภพชาติที่พระพุทธเจ้าสร้างบารมีท่านก็เกื้อหนุนตลอด คู่แท้ของท่านก็เกื้อหนุนกันตลอด ดังนั้นนี่แหละนิยามให้คิดง่ายๆถ้าคนเกี่ยวกับศาสนาพุทธ ให้คิดง่ายๆแบบนั้นถ้าเป็นเกี่ยวกับปกติธรรมดาที่ไม่ได้เกี่ยวกับ ครูผู้นำทางด้านจิตวิญญาณหรือพระศาสดา ก็น่าจะเป็นคนที่พร้อมบุกพร้อมลุยพร้อมสู้ด้วยกัน ตายแทนกันได้ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นอ่ะส่วนใหญ่จะยอมสละให้กันและกันเสมอไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะยอมสละให้กันนะ เหมือนจะประมาณว่าใครสละ ให้เพื่อคนนั้นได้มากกว่าชนะอะไรประมาณนี้เลย เขาจะแข่งกันเสียสละ เพื่อปกป้องซึ่งกันและกันเพื่อสนับสนุนซึ่งกันและกันโดยที่ไม่มีคำโต้แย้งเลยว่าฉัน เสียสละมากกว่าเธอนะฉันอะไรไม่มีคำนั้นไม่มีมันยิ่งใหญ่จริงๆนะคุณในนิยามของแม่หมอเนี่ย คำว่าคู่แท้ทางด้านจิตวิญญาณมันยิ่งใหญ่จริงๆก็เอาไปพิจารณาดูว่าถ้าใช่ไหม ถ้าใช่จริงๆคุณก็รู้สึกได้ถึงเขาว่าเขาคอย support เขาคอยปกป้องคุณอยู่ คุณก็มีคู่แท้ทางด้านจิตวิญญาณ ที่ยังเล็งเห็นซึ่งกันและกันไม่ว่าเขาจะอยู่ภพภูมิไหนไม่ว่าหรือจะภพภูมิเดียวกันมิติเดียวกันมนุษย์เหมือนกันก็ตาม จะไม่มีสงองสงแงงให้มันแบบตกหลุมตกบ่อไม่อะมีบ้างที่ว่าเสียใจทุกแต่เข้าใจอะมีบ้างที่อีกฝ่าย ทำให้รู้สึกแย่แหละแต่ก็เข้าใจนั่นแหละเขาเรียกว่าคู่แท้ทางด้านจิตวิญญาณคุณเข้าใจอีกคนหนึ่งมากพอไหม แล้วเขาเข้าใจคุณมากพอไหม เขายัง support คุณไหม นี่ก็ไปพิจารณาดูอีกที เพราะมันก็ซับซ้อนใช่ว่าเราจะมีคู่แท้ทางด้านจิตวิญญาณอย่างเดียวนะ เรามีคู่ เขาเรียกว่ามีคู่อ่ะ ไม่ว่าจะเป็นคู่บุญคู่บารมีคู่อะไรก็แล้วแต่หลากหลาย แล้วก็เยอะด้วย แต่ละภพแต่ละชาติบางทีเราไม่ได้มากับเขาอ่ะ เราไม่ได้ตั้งปฏิญาณตัวเองว่าฉันจะไม่เอาแล้วไม่ลงมาเกิดแล้ว ถ้าคุณตั้งมั่นเหมาะขนาดนั้นนะ คุณจะต้องเจอเพื่อมาสนับสนุนคุณ เพื่อมาเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน แต่ถ้าเรายังคิดว่าเรายังมาทำภารกิจอยู่ เรารู้สึกว่าเรายังไม่ได้อยากที่จะแบบพอแค่นี้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ คุณก็มีคู่ได้หลายคู่มากๆอ่ะ ไม่ผิดหรอก คำว่าคู่เนี่ยก็เป็นอีกนิยามหนึ่งที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มาเกื้อหนุน สิ่งมีชีวิตที่มีพลังงานดีๆที่ดึงดูดซึ่งกันและกัน ถึงแม้ว่าช่วงเวลาจะมาเป็นคู่ครองกันจะสั้นจะยาวขนาดไหนก็ตาม แต่อย่างน้อยก่อนที่จะมาเป็นคู่ครองก็มีความรัก มีความปรารถนาดี มีจิตที่ดึงดูดซึ่งกันและกันมากกว่าคนอื่นอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็ให้คุณเข้าใจ มากยิ่งขึ้น ถ้ารู้สึกเสียใจแล้วว่าเขาทำให้เราเสียใจ ก็ต้องแยกนะ บางคนก็ไม่ใช่ <laughs> คู่แท้ทางด้านจิตวิญญาณ แต่เราไม่ปล่อยเขาไป บางคนก็จะเป็นเช่นนั้นเหมือนกัน แต่ถ้าเขาทำให้เราเสียใจบ่อยๆ นั่นก็ไม่น่าจะใช่ แม่หมอว่าไม่น่าจะใช่คู่แท้ทางด้านจิตวิญญาณ เพราะคู่แท้ทางด้านจิตวิญญาณจะเกื้อหนุน จะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม จะทำให้เสียใจหรืออะไรก็ตาม แต่ในใจแล้วมีความปรารถนาดี ไม่เคยคิดอาฆาตพยาบาทไม่ ดังนั้นพิจารณาให้ดีว่าถ้าเกิดว่าคนคนหนึ่งเนี่ยเขาทำให้เราทรมานใจมาก เขาทำให้เราเสียใจมาก แล้วเขาดูไม่ใยดีเราเลยเนี่ย คงไม่ใช่แล้วล่ะ เราคงต้องปล่อยเพื่อไปต่อนะคะ สามถ้วย บางคนเป็นกัลยาณมิตร The Star เดี๋ยวขอปิด The Star The Fool The Wheel of Fortune อีกหนึ่งใบนะ แล้วก็หนึ่งดาบ The Hangman ถ้าเกิดคุณเจอใครสักคนน่ะ บางทีก็กัลยาณมิตรที่ให้ความหวัง เป็นช่วงเวลาที่ดีที่ได้เจอกัลยาณมิตร เรายังมีเพื่อนในสถานะต่างๆ ที่ไม่ใช่คู่แท้ทางด้านจิตวิญญาณ บางทีคุณเจอ ใครสักคนที่ดีมากๆเลยเนี่ย ก็ไม่จำกัดความว่าเขาจะเป็นคู่แท้ทางด้านจิตวิญญาณหรือคู่ twin flame นะ เขาอาจจะเป็นกัลยาณมิตรหรือเพื่อนหรือมิตรภาพที่ดีในหลายภพชาติมาคอยเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน แต่ในภพชาตินี้เรามีกายภาพในเมืองมนุษย์เนี่ยมันมีกายภาพในความต้องการทางกายด้วย แล้วก็มีความอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันต้องฝึกแยกแยะกันให้ดี พอสมควรอย่าไปอิง ถ้าคุณรู้สึกว่ามันยังไม่ get มันยังสงสัยอยู่ตรงนี้ก็ปล่อยผ่านไปเลยนะ ปล่อยผ่านไปเลยให้เป็น feel ของกัลยาณมิตร วันหนึ่งเราจะรู้ด้วยตัวเราเอง เราไปบีบบังคับไม่ได้หรอกว่าคนคนนี้ใช่หรือไม่ใช่อ่ะ เวลาเท่านั้นที่จะทำให้คุณได้เห็นว่า เขาใช่จริงๆ อย่าประมาทในเรื่องของเวลา อย่าประมาทในความรู้สึกในใจ มันมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แต่สิ่งที่เป็นคู่แท้ทางด้านจิตวิญญาณยังไงก็ไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยนความรู้สึกของคุณจะเป็นแบบนั้น แต่แม่หมอไม่รู้ว่าพวกคุณเจอกันอย่างไงมาเจอกันไหมหรือมาทำภารกิจเดียวในภพชาตินี้ แล้วอีกคนอีกดวงจิตนึงเขาก็คอย support อีกเป็นทีมของคุณอะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ หรือจะมาทำงานเป็นคู่ก็ได้ แต่ก็ต้องพิจารณาให้ดีนะ ต้องพิจารณาเลยต้องเรียนรู้จะต้องมองในมุมที่มันแตกต่างออกไปจริงๆอ่ะต้องวิเคราะห์ให้ดี วันนี้ มีพลังงานของคนที่สงสัยนะ อาจจะกำลัง บางคนนะ บางคนที่เพิ่งเริ่มเข้าสู่เส้นทางจิตวิญญาณ แล้วดันไปเจอคำว่า twin flame อย่างน้อยคนที่เข้าสู่เส้นทางทางด้านจิตวิญญาณนะคุณจะต้องเห็นคำว่า twin flame อยู่แล้ว แต่คุณจะปล่อยวางกับคำว่า twin flame ได้มากน้อยแค่ไหน คุณจะให้อิสระกับตัวเองได้ทำหน้าที่ของตัวเองได้มากน้อยแค่ไหน บางคนมาติดนะ ภารกิจไม่ได้ทำเลยมัวมาติดรอ twin flame มัวมาติดคู่อะไรอย่างเงี้ยอาจจะด้วยเรื่องอายุด้วยประสบการณ์ด้วยถ้าเกิดเพื่อนๆหลายๆคนในช่องของแม่หมอมีน้องๆที่อายุแบบ20 30อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะยังมีคำนั้นอยู่ คำว่า twin flame อยู่ถึงสมัยก่อนแล้วไม่รู้จักคำว่า twin flame ก็ตามแต่ช่วงอายุอ่ะมันเป็นช่วงของฮอร์โมนในร่างกายมันเป็นช่วงของการที่แบบ ให้ความสนใจกับฝั่งตรงข้าม masculine หรือ feminine อยู่เสมอๆดังนั้นก็ถ้ามันเกิดทำให้รู้สึกเสียใจหรือมัน drop อยู่กับที่ไม่ได้ทำไม่มี passion อะไรเลยเนี่ยก็วางลงก่อนวางลงก่อนหนีกันไม่พ้นหรอกถ้าเขาใช่ก็หนีกันไม่พ้นนะในตอนนี้ ออกเดินทางสู่เป้าหมายของตัวเอง ชัดเจนกับเป้าหมาย ถ้าไม่ชัดเจนกับเป้าหมายนะ คุณจะอึดอัด กับคำว่า twin flame แล้วจะงงแล้วจะแบบหลงทางไปอาจจะไปติดบ่วงของกิเลส devil ได้เพราะว่าเรายังแยกแยะไม่ออกอะนะ ให้ไพ่ช่วยบอกเพิ่มเติมนะคะ ราชาถือไม้เท้า เด็กถือไม้เท้าไปต่อเลยนะ action ต่อ action ต่อไม่ต้องมัวมาสงสัยไม่ต้องมัวมาแบบนิยามทะเลาะกันเลยว่า twin flame เป็นแบบนั้นแบบนี้สิแม่หมอมันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้องมัวมานิยามหรืออันไหนผิดอันไหนถูกคุณเท่านั้นที่จะรู้ พอถึงเวลาขึ้นมาจริงๆอ่ะคุณเท่านั้นที่จะได้เจอเขา และคนตรงหน้าอาจจะเป็นคนที่นี่แหละมันคือ feel ความรู้สึกนี้ที่มันไม่เหมือนจริงๆอ่ะ มันไม่เหมือนจริงๆขอขยาย judgment judgment เป็น the emperor เนี่ยเห็นไหม คุณจะรู้ได้ด้วยตัวของคุณเองอ่ะคนที่เป็นคู่แท้ทางด้านจิตวิญญาณของคุณอ่ะคุณจะรู้ได้เฉพาะด้วยตัวเองจะมาช่วยเหลือและมา support กันจะรู้ ไม่ ส่วนใหญ่นะเรียกได้ว่าไม่ทำให้เสียใจอ่ะ ไม่ทำให้เสียใจไม่ต้องทำให้ทุกข์ทรมานถึงแม้เขาไม่ได้อยู่กับเราหรือเราไม่ได้อยู่กับเขาเขาจะ support เราอยู่เสมอๆนั่นแหละเขาเรียกว่าคู่แท้ถ้าเกิดคุณอยากจะหานิยามคำว่าคู่แท้นะ อยากจะหานิยามคำว่าคู่แท้แล้วก็ ไม่ต้องไปสงสัยว่าเขาจะมีรูปร่างเป็นแบบไหนอะไรยังไง ไม่ต้องไปสงสัยทิ้งไปเลย ทิ้งไปเลย บางทีเขาอาจจะอายุมากกว่าคุณบางทีเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็เป็นไปได้หมดเนี่ย ทำทุกวันให้ดีที่สุดนะ เป้าหมายของคุณมี The Lover ขึ้นมา เป้าหมายของคุณมีเลือกเส้นทางที่ทำให้คุณเติบโต เลือกเส้นทางที่ทำให้คุณได้เติบโต ได้มีความสุขได้มีความรู้สึกดีๆคนที่จะมาเป็น คู่ทางด้านจิตวิญญาณเนี่ย support แม่หมอบอกได้เลยสำหรับวันนี้นะในความเชื่ออื่นๆแม่หมอไม่ว่าคุณจะผิดหรือยังไงหรือจะถูกหรือตัวแม่หมอเองจะผิดหรือจะถูกเนี่ยก็ขอให้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลไปแล้วกันนะ ขอให้เป็นความเชื่ออันนี้ก็อีกมุมมองของความคิดของแม่หมอคนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะแม่หมอก็ดูนะคำว่าตั้งแต่เดินเข้าทางสายจิตวิญญาณเนี่ยก็มันก็มีคำว่า twin flame เข้ามาเหมือนกัน แต่ทุกวันนี้นิยามคำว่า twin flame ก็มันอยู่ในใจของเรา เราไม่ได้ต้องการจะเห็นเขาแต่เราสัมผัสได้แค่นั้นคือจบแล้วก็ทำหน้าที่อันนี้ยกตัวอย่างของตัวแม่หมอเองก็ทำหน้าที่ต่อไปเรื่อยๆแม่หมอก็มีคู่แม่หมอก็มีคู่ชีวิตที่ใช้ชีวิตด้วยกัน มาหลายสิบปี แต่ เราก็ไม่รู้ว่าเขาใช่ไม่ใช่แต่ที่เราจะรู้อยู่ในใจอ่ะเราจะสัมผัสได้ในใจเลยว่าไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยแล้วถามว่าคู่แท้ทางด้านจิตวิญญาณมีไหมก็เราสัมผัสได้แต่คงไม่ใช่สำหรับตัวแม่หมอเองนะไม่น่าจะใช่ภพชาตินี้ในความรู้สึกนะตอนนี้แต่มันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงแต่คู่ที่อยู่ด้วยกันก็เป็นคู่ที่มีพันธสัญญาที่จะมาช่วยเหลือเกื้อหนุนในเรื่องอื่นๆมาคอย support ในเรื่องอื่นๆแต่ละคนก็แตกต่างกันออกไปบางคนเข้ามา support เรื่องเงินให้กับคุณนะ บางคนมาเพื่อ เป็นสารถีให้กับคุณบอกคำไหนขอให้บอกไปหมด นั่นก็คือมาเพื่อเกื้อหนุนในเรื่องนั้นเขาจะพาคุณไป เหมือนคนขับรถแหละ แต่เขาจะไม่เกี่ยงงอนเขาจะไม่คือเขาจะมีเวลาให้คุณเสมอ อันนี้ก็เป็นคู่ที่จะมาเกื้อหนุนมา support กันที่อาจจะไม่ใช่คู่แท้ทางด้านจิตวิญญาณไม่ได้มาเดินสายจิตวิญญาณคู่ที่บ้านของแม่หมอเขาก็ไม่รู้เกี่ยวกับจิตวิญญาณเลยไม่ได้ข้องแวะไม่ได้ข้องเกี่ยวคือคนละเส้นคนละสายแต่เขาจะมาทำหน้าที่ของเขาในเรื่องของการที่มาช่วย support เราในเรื่องขอให้เราบอกว่าไปไหนไม่ว่าจะขึ้นเหนือล่องใต้ไกลขนาดไหนขอให้บอกไม่มีงอนไม่มี คือ แป๊บเดียวคือขอให้บอกอะพูดง่ายๆนะเขาจะมาทำหน้าที่ตรงนั้นนะตั้งแต่คบกันมาก็คือเขาก็ดีมากๆในหน้าที่ตรงนี้ก็ส่วนอื่นๆก็เป็นปกติของชีวิตคู่ทั่วๆไปดังนั้นคุณก็เช่นกันให้สังเกตว่าเราไม่ต้องตามหาแต่เรา อาจจะมี soul plan เกี่ยวกับ คู่ของเราในภพชาตินี้ว่าเป็นคนคนนี้ที่จะมา support เราเรื่องนั้นเรื่องนี้แตกต่างนะเขาไม่สามารถทำได้ทุกเรื่องเหมือนเราอะ เราทำงานข้างนอกเก่งแต่ภายในบ้านน่ะเราส่วนใหญ่เราไม่ค่อยเก่งเนี่ยมันจะแตกต่างเพราะเราไม่มีเวลาเต็มที่หรือเต็มร้อยกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้ ผู้หญิงบางคนทำงานนอกบ้านเก่งมากแต่พอในบ้านปุ๊บเนี่ยจะมาเก็บมากวาดอะก็ค่อนข้างที่หมดแรงละ อาจจะด้อยไปในเรื่องของกับข้าวกับปลาที่จะหาให้ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยส่วนบางคนนะเขากับข้าวกับปลาบ้านช่องดีมากๆเลยแต่เขาทำงานนอกบ้านไม่เก่ง ดังนั้น คนข้างๆคุณก็เหมือนกันรวมถึงตัวคุณด้วยเนี่ยเขาไม่ได้ดีทุกเรื่องเขาไม่ได้ support เราได้ทุกเรื่อง จะตามหาคู่แท้ทางด้านจิตวิญญาณที่ว่าโอ้โหจะต้องเป๊ะต้องอะไรอย่างนั้นน่ะมันจะทรมานใจ มันจะทรมานใจ ในคลิปนี้สรุปแล้วก็คือว่าถ้ามีคนสงสัยในเรื่องนี้ก็ตัดทิ้งไปก่อน นะตัดทิ้งไปก่อนหันกลับมาที่ตัวเองเลยหันกลับมาที่ตัวเองแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด สะสมสิ่งดีงามสะสมประสบการณ์สะสมเพาะเมล็ดพันธุ์ที่คุณต้องการที่จะปลูกมันน่ะ ไม่ว่าจะด้วยอะไรก็ตามนะคุณจะทำอาชีพอะไรก็ตาม ในช่วงนี้ก็คือเฝ้ารอเมล็ดพันธุ์ให้มันสวยงามเป้าหมายสูงสุดไม่ได้กลับจริงๆเป้าหมายสูงสุดไม่ได้มาเพื่อเจอกันนะคุณ อันนี้อาจจะเป็น keyword สำคัญให้กับบางคนนะคู่ twin flame เราไม่ได้เป้าหมายฉันลงมาฉันต้องมาเจอเธอไม่ใช่การที่ลงมาบนโลกมนุษย์ใบนี้มันมากกว่านั้น มันมากกว่าการที่จะมาเจอคู่ twin flame มันมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าที่จะมาเจอคู่รักเจอข้างบนก็ได้ เราต้องเจอกันอยู่แล้วหลุดจากกายภาพนี้เราต้องเจอกันอยู่แล้วเพราะจิตวิญญาณเป็นจิตวิญญาณดวงเดียวกัน เราต้องเจอกันอยู่แล้วไม่จำเป็นฉันจะต้องมาเจอเธอในภพชาตินี้ไม่จำเป็นคือการที่มาเนี่ยเรามาทำภารกิจ เรามาสร้างสรรค์อะไรไว้บนโลกใบนี้เรามีเป้าหมายที่เราจะลงมานั่นแหละคือส่วนสำคัญนั่นแหละคือส่วนที่คุณจะต้องโฟกัสมากกว่า twin flame ถ้ามันเข้ามาจนทำให้ปวดหัวก็คลี่คลายตัวเองซะแล้วก็ไปต่อมุ่งหน้าหาความ สุขสบายใจ passion ต่างๆของตัวเอง อาจจะได้เจอเขาในวันที่คุณไม่อยากเจอก็ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่า พันธสัญญาที่มีให้กับกันฉันยังไม่เจอเธอนะจนกว่าฉันจะแบบตื่นรู้ให้มันที่สุดแล้วไม่ต้องทรมานกับความรักแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยฉันจะยังไม่เจอเธอ ให้เจอก่อนให้ตื่นรู้ก่อนให้แบบไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องนั้นเลยอ่ะ คุณอาจจะไปเจอเขาอายุ70ก็ได้มันได้หมดเลยไม่ต้องไปโฟกัสคือการเจอกันมันเหมือนเจอบ้านอ่ะเอาอย่างนี้แล้วกัน เหมือนเจอบ้านที่แท้จริงมันเหมือนเจอจิตของเรานั่นแหละแล้วก็รู้สึกดีไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องตัดสินคือให้โอกาสเหมือนเราให้โอกาสเขาเหมือนเราให้โอกาสตัวเองก็คือมัน feel นั้นน่ะคุณมัน feel คนคนเดียวกันน่ะ นะแล้วก็ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมอีกค่ะ ราชินีถือดาบชัดเจนกับตัวเองไปเลยนะเด็ดขาดไปเลยนะไม่ต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ต้องพะวักพะวงกับเรื่องนี้ ไม่ต้องพะวักพะวงกับเรื่องนี้ เพราะว่ามันจะทำให้คุณติดนะเอาความรู้สึกดีๆกลับคืนมารู้ว่ามีเขา รู้ว่ามีเขารู้ว่าเราเคยเจอมาแล้วไม่จำเป็นจะต้องมาเจอภพชาตินี้เคยเจอมาแล้วหลายภพหลายชาติหกถ้วยก็อาจจะเป็นเรื่องภพชาติได้นะคะเขาติดต่อสื่อสารทางพลังงานกับคุณเสมอๆคุณก็มีโอกาสที่จะได้เจอคุณก็มีโอกาสที่จะได้เจอนะในหมอบาน ในภพชาตินี้นี่แหละมีโอกาสจะได้เจอคนคนนั้น จะได้กลับมาเจอกัน แต่ในการเจอกันอาจจะไม่ได้อยู่ในช่วงของการที่คุณได้ action ทำงานหรือเขาอาจจะไม่ใช่ เดี๋ยวแม่หมอขอหนึ่งใบ เขาอาจจะไม่ใช่คู่ ที่อยู่ด้วยกันกับคุณก็ได้บางคน เพราะอยู่ไกลกันถ้าเจอกันก็อาจจะสัมผัสได้ด้วยความรู้สึกแล้วก็อาจจะได้มาเจอกันวันใดวันหนึ่งอาจจะเจอเพียงแค่ช่วงวันเดียวเดือนเดียวหรืออะไรก็ได้หมดเลยแต่เป็นแบบนั้นในลักษณะแบบนั้นสำหรับพลังงานของคุณนะของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้แต่ไม่ทุกคนเพราะคลิปของแม่หมอเป็นสาธารณะ แม่หมออยากจะให้พวกคุณรู้ด้วยใจของตัวเองพยายามฟังเสียงข้างในมันจะคือคำตอบทั้งหมดของคุณ โซแพนของคุณทั้งหมดคำตอบทั้งหมด ปัญหาทุกอย่างคุณอาจจะถามแม่หมอ เรียกได้ว่าหมอตอบไม่ได้หรอกจริงๆถามเพื่อความสบายใจ ถามเพื่อความสบายใจแต่แม่หมอตอบไม่ได้ว่า คู่ของคุณคือใคร คุณมาทำอะไรแม่หมอเพียงแค่กระเทาะเปลือกคุณเท่านั้น ถ้าจะมีการดูดวงส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นแม่หมอเนี่ยช่องของแม่หมอชุลีกรเองหรือแม่หมอท่านอื่นๆก็เหมือนกันตัวคุณเท่านั้น ที่จะรู้ได้ด้วยตัวเองแต่แม่หมอท่านอื่นๆที่ให้คำตอบกับคุณ ได้เนี่ยเขาเพียงกระเทาะเปลือกข้างในของคุณให้คุณไปเห็นความจริงที่เป็นเฉพาะจริงๆของคุณเท่านั้นนะคะแล้วก็ให้ไพ่สำหรับนี้นะคะ ไพ่ Oracle แนะนำเพิ่มเติม เหมือนไพ่หนึ่งดาบเลยนะแล้วก็หนึ่งไม้เท้า Time to go ไพ่ออกมาแนะนำก็ ชัดเจนว่าให้อยู่กับปัจจุบัน <laughs> ให้อยู่กับปัจจุบันแล้วก็เป้าหมายของคุณอะ passion ของคุณคืออะไร ชัดเจนกับมันได้ไหมชัดเจนกับเป้าหมายชัดเจนกับ passion ชัดเจนกับภารกิจ ไอ้ส่วนเนี้ยส่วนที่มันเป็นพลังงานที่แม่หมออ่านมาเนี่ย มันก็แค่ส่วนที่มันมา สะกิดคุณเท่านั้นเอง มาสะกิดคุณว่าคุณยังมีเขา เขาอาจจะอยู่บนเส้นทางเดียวกันกับคุณ เขาอาจจะรู้พลังงานว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ แต่เขาก็อาจจะไม่รู้ว่าบางคนถ้าจะต้องมาเจอกันเนี่ย เขาอาจจะอยู่อีกประเทศนึง เขาอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ แต่ feel ความรู้สึกของเขาเขาได้รับนะ คุณ action เขาก็ action แต่ว่าไม่รู้หรอก ไม่มีใครรู้ตัว จนกว่า ถึงเวลาที่เหมาะสมที่จะได้มาเจอกัน และส่วนคนที่ไม่ได้ลงมาพร้อมกันน่ะ เขาก็รู้ว่าเส้นทางของคุณทำอะไรอยู่ เขารู้ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ และตอนนี้ เขา อาจจะอยากให้คุณเดินหน้าต่อ ไปในส่วนที่คุณต้องทำภารกิจต่อ อดีตไม่สำคัญ อนาคตก็ไม่สำคัญ ปัจจุบันสำคัญที่สุด มีความสุข มีความสบายใจ ทุกอย่าง ให้คุณรู้สึกว่า ช่วงเวลาปัจจุบันคือช่วงเวลาที่ให้คำตอบคุณได้ และมันสำคัญที่สุด ถ้าเกิดเขาอยากจะบอกกับคุณ เขาอยากจะบอกว่าช่วงเวลานี้สำคัญที่สุด มีสติ มีความสงบในใจให้มากๆนะ มีความสงบในใจให้มากๆ แล้วมันจะดีเอง ไม่ต้องกังวลในเรื่องของตัวเขา ในเรื่องของการที่คุณรู้สึกว่าคู่แท้ทางด้านจิตวิญญาณแบบไหนอะไรยังไง ไม่ต้องกังวล มีสันติภาพในใจ แล้วก็ คุณกำลังจะเข้าสู่เส้นทางที่เต็มตัว เข้าสู่เส้นทางที่เต็มตัวมากยิ่งขึ้น คุณจึง สงสัยในเรื่องของ Twin Flame คุณกำลังเข้าสู่เส้นทางหรือภารกิจหรือ Life Purpose ของคุณได้เต็มตัวมากยิ่งขึ้น ณ ตอนนี้ก็ให้มีความสงบในใจ มุ่งเน้นไปที่ passion อย่างเดียว ให้รู้ไว้ว่า คู่ของคุณ คู่แท้ทางด้านจิตวิญญาณของคุณ เขาอยู่กับคุณเสมอ ไม่เคยหายไปไหน ไม่เคยห่างไปไหน นั่นคือความพิเศษ ที่ เขาเรียกว่า จักรวาลหรือซอสหรืออะไรก็ได้ที่คุณจะเรียกอ่ะ เขามีของขวัญให้สำหรับนักเดินทางอยู่แล้ว นักเดินทางทางด้านจิตวิญญาณ นักเดินทาง ของจิต เมื่อคุณแยกตัวออกมาจากจุดกำเนิด ที่เขาเรียกว่าดินแดน ของจิตผ่องใสประภัสสร นั่นแหละ คือจุดกำเนิด ถ้ามีการเดินทางออกมา ของขวัญที่คุณจะได้รับ มาเลยเนี่ยไม่ใช่ทรัพย์สมบัติหรืออะไร แต่คือคู่ ที่เหมือนคนคนเดียวกัน ที่มาคอย support เพื่อให้มีความ balance ให้มีความ balance หยินหยาง เมื่อกี้แม่หมอถามไพ่ที่แม่หมอจับน่ะ ก็ได้สองเหรียญแล้วก็ Temperance นั่นคือการสมดุล มาเพื่อให้ความสมดุล มาเพื่อให้รู้ว่าไม่ได้มีส่วนใดส่วนหนึ่งมากไปกว่ากันเลย มันต้องมีความ balance ต้องมีความเสถียร มีหญิงมีชายมีสองขั้วเสมอ มีบนมีล่างเสมอเสมอ ถ้ามากกว่านั้นก็คือถ้าเกิด คุณเข้าใจในสองขั้วเนี่ยนะแล้วคุณมาอยู่ตรงกลางได้เมื่อไหร่ professional เลย จิตของคุณจะเบิกบาน แล้วก็มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้ก็พลังงาน <laughs> ออกแนวความรักเนาะ ออกแนวความรัก อาจจะไม่ค่อยถูกใจ เพื่อนๆที่รู้สึกว่าไม่มีละ มีเป้าหมายอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย ก็ฟังไว้ได้นะ ฟังไว้เพื่อเป็นความรู้ เผื่อจะได้ช่วยเหลือผู้คนคนอื่นๆที่อาจจะไม่ใช่พลังงานของเราในวันนี้ แต่คุณอาจจะได้ไปช่วยคนอื่น อาจจะมาฟังแม่หมอก็ด้วยไม่บังเอิญหรอก คุณอาจจะได้ไปบอกไปพูดให้เขาสบายใจในเรื่องของการแก้ปัญหาตรงนี้นะคะ คลิปนี้วันนี้แม่หมอก็หวังว่าคุณจะชอบนะคะ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน แม่หมอก็เป็นกำลังใจให้คุณ คุณก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยการกดไลค์คอมเมนต์อะไรก็ได้ให้แม่หมอรู้ว่าแม่หมอไม่ได้โดดเดี่ยวเหมือนกัน เช่นเดียวกับคุณนะ คุณไม่โดดเดี่ยว คุณมีแม่หมอ อยู่เป็นเพื่อนของคุณคนหนึ่งนะคะ เติบโตไปด้วยกัน ขอบคุณมากค่ะ